โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slam Underz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในโปรเจกต์ดาบพิฆาตอสูรกันต่อ สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงประวัติของฮาชิบิระ อิโนสุเกะกัน เขาเกิดวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน อายุ สิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร หนัก หกสิบสาม กิโลกรัม เกิดที่โตเกียวเขตโอคุทามะเขาโอดาเคะนะฮะ ตั้งแต่เด็กเนี่ย อิโนสุเกะถูกแม่หมูป่าเก็บไปเลี้ยง โดยที่แม่หมูป่านั้นนะฮะอาจจะเพราะว่าเพิ่งเสียลูกไปก็เลยแบบเอ็นดูอิโนสุเกะมาก และทีนี้พอเสียแม่หมูป่าไปนะฮะ อิโนสุเกะวัยเด็กจึงเอาส่วนหัวมาทำเป็นเครื่องสวม ด้วยความโชคดีนะที่มีปู่คนนึงเนี่ยเอ็นดูคอยให้อาหาร คือมึงก็ให้แบบเหมือนให้อาหารสัตว์เลยนะ นั่นก็เลยทำให้อิโนสุเกะนะฮะอิ่มท้อง แถมยังสอนให้อิโนสุเกะเนี่ยพูดจาได้ด้วย นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้อิโนสุเกะพูดภาษาคนได้ แม้ว่าหลานของปู่คนนั้นจะไม่ชอบอิโนสุเกะนะฮะ ก็แบบชอบไล่แบบชู่ชู่ชิวชิวอยู่หลายรอบอยู่ แต่อิโนสุเกะก็หมดความอดทนบอกว่าชิวชิวหาพ่องมึงเหรอ แล้วก็เตะเข้าให้ดอกหนึ่ง หลังจากนั้นหลานของคุณปู่คนนั้นก็ไม่กล้าที่จะไล่อิโนสุเกะอีกเลย อิโนสุเกะนะฮะชอบประลองกำลังกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ หลังจากประลองกับสัตว์บนภูเขาหมดแล้วนะฮะ ด้วยความบังเอิญตอนนั้นก็คืออิโนสุเกะได้ไปเจอกับหนึ่งในคนที่กำลังจะไปเข้ารับการคัดเลือกที่ภูเขาดอกฟูจินะฮะ ก็เลยไปกระทืบทิ้งเลย นอกจากจะไปแย่งดาบเขามาแล้วก็ยังแบบไปแย่งการสอบของเขาอีก แต่สาเหตุที่เรานะฮะไม่เห็นอิโนสุเกะตอนนั้นเลย เพราะว่าเฮียแกเนี่ยเล่นเข้าก่อนออกก่อน ก็เลยแบบไม่มีใครได้เห็นหน้าเห็นตาในตอนนั้นโผล่มาอีกทีก็ตอนที่พวกทันจิโร่เนี่ยไปบ้านกลองของเคียวไงแล้วนะฮะ หลังจากได้พบกับทันจิโร่เนี่ยอิโนสุเกะก็ติดสอยห้อยตามไป โดยที่แบบว่าเรียกชื่อผิดตลอด คามาโบโกะกอนปาจิโร่ โอ้โห นี่มันชื่อใครวะ แต่เพราะว่าได้อยู่กับทันจิโร่บ่อยๆเนี่ยฮะ ก็คือแบบความซวยมาเลยมาเลย ไปไอ้ภูเขานาตางูโมะก็โดนไอ้อสูรแมงมุมพ่อเล่นเอาคอแทบหัก อุตส่าห์แบบฟื้นตัวด้วยการฝึกรวมจิตทั่วร่างได้ตลอด ก็ได้ไปเจอของแข็งอย่างไอ้เอ็นมุกับอาคาสะอีก ทำภารกิจกับเทนเงินปลอมตัวเข้าไปในไอ้โองิโมโตยะ ก็เจอกับดาคิแล้วก็เกียวทาโร่ ถึงตอนนี้ผมว่าเขาน่าจะรู้ตัวแล้วนะฮะว่าถ้าหากว่าคบพี่ทันเนี่ยมันก็คือตัวแม่เหล็กดึงดูดความอันตรายแบบโกคูเลย ไอ้ช่วงหมู่บ้านช่างตีดาบเนี่ยไม่ได้ไปด้วยฮะ ก็เลยไม่ได้เจอเรื่องร้ายอะไร ถือว่าโชคดีไป ต่อจากนี้นะฮะก็จะเข้าสู่เนื้อหาช่วงสปอยแล้ว ถ้าหากว่าใครไม่พร้อมก็ปิดคลิปไปได้เลย ช่วงฝึกกับเสาหลักนะฮะ โอ้โห เฮียแกเนี่ยเกือบตายคาน้ำตก โชคดีที่ทันจิโร่เนี่ยปั๊มหัวใจให้ทัน แต่ในภายหลังนะฮะก็สามารถฝึกดันหินได้ด้วยการใช้กิจวัตรคิดถึงเทมปุระฮะของโปรด แถมยังสามารถคิดท่าใหม่ๆเข้าไปในปราณสัตว์ป่าได้อีกด้วย ในช่วงปราสาทไร้ขอบเขตนะฮะ อิโนสุเกะเนี่ยขอให้อีกาเนี่ยนำพาไปเจออสูรเก่งๆหน่อย เหมือนว่าอีกาคงบอกงั้นกูจัดให้ ก็เลยพาอิโนสุเกะเนี่ยไปเจอโดมะนะฮะ ซึ่งตอนนั้นน่ะกำลังสู้กับคานาโอะอยู่ หลังจากรู้ว่าชิโนบุตายนะฮะด้วยฝีมือโดมะ แถมแม่แท้ๆของตนเนี่ยก็ยังโดนโดมะกินเข้าไปด้วย อิโนสุเกะก็เลยโกรธมาก แล้วก็ร่วมมือกันกับคานาโอะเข้าต่อสู้ แม้ว่าฝีมือของทั้งสองคนเนี่ยจะลุดหน้าขึ้นมากเลยนะฮะแต่ก็ไม่อาจสู้กับโดมะที่มีไอ้ร่างแยกน้ำแข็งนะฮะซึ่งไอ้ร่างแยกเนี่ยมันมีความแข็งแกร่งเท่าตัวจริงและมันมีตั้งหลายตัวแต่ก่อนที่โดมะจะปลีกตัวจากไปนะฮะพิษจากตัวชิโนบุที่โดมะกินเข้าไปก็ออกฤทธิ์นั่นก็เลยทำให้โดมะเนี่ยอ่อนแอลงมากแถมร่างแยกที่สร้างมาก็สลายไปหมดแม้ว่าจะพยายามป้องกันเต็มที่แล้วแต่อิโนสุเกะเนี่ยกับคานาโอะก็สามารถร่วมมือกันกำจัดโดมะไปได้ทั้งคู่ออกตามหาคนอื่นๆนะฮะและก็ได้เจอกับเซนอิสึและก็มุราตะที่กำลังกระโผกกระเพกมาพอดีแต่นั่นก็เป็นจังหวะที่ปราสาทเนี่ยกำลังจะพังเพราะว่าการตายของนาคิเมะนะฮะนั่นก็เลยทำให้ทั้งสี่เนี่ยโดนผลักกลับขึ้นไปบนผิวโลกมูราตะทำหน้าที่เป็นเบสสนับสนุนอยู่รอบนอกส่วนอิโนสุเกะคานาโอะแล้วก็เซนอิสึได้ยันจากยูชิโร่แล้วก็ไปเข้าร่วมการต่อสู้กับเหล่าเสาหลักกับมูซันนะฮะแต่ยืนหยัดได้แค่แป๊บเดียวก็โดนมูซันใช้คลื่นกระแทกจนหมดสติไปโชคดีที่ทันจิโร่ตื่นมารับช่วงต่อทันนะฮะไม่งั้นแล้วก็ทุกคนคงตายกันหมดแล้วพอถ่วงเวลาไปได้สักพักนะคนอื่นๆก็ค่อยๆทยอยได้สติอิโนสุเกะกลับมาต่อสู้อีกครั้งและช่วยเหลือในการต่อสู้จนสามารถจัดการมูซันไปได้เพียงแต่ว่าทันจิโร่เนี่ยดันกลายเป็นอสูรหลังจากนั้นนะฮะและก็ออกอาละวาดแม้ว่าจะสัญญากันไว้แล้วนะฮะว่าถ้าหากว่ามีใครคนไหนเดินทางผิดอีกคนหนึ่งจะช่วยหยุดคนคนนั้นไว้แต่จังหวะนี้ก็คืออิโนสุเกะทำทันจิโร่ไม่ลงฮะถึงจะกลายเป็นอสูรก็ฆ่าไม่ลงถ้าหากว่าสังเกตนะฮะตอนนี้เนี่ยอิโนสุเกะเนี่ยจะไม่พูดชื่อทันจิโร่ผิดแล้วนะฮะรวมถึงเพื่อนคนอื่นๆด้วยตอนนี้จะพูดถูกแล้วโชคดีที่คานาโอะนะฮะยังเหลือยารักษาหลอดสุดท้ายที่ได้มาจากชิโนบุและด้วยตัวยาหลอดนี้เนี่ยแหละฮะก็เลยทำให้ทันจิโร่เนี่ยกลับเป็นคนได้อีกครั้งหลังจากจบเรื่องนะฮะอิโนสุเกะเนี่ยจึงไปอยู่กับทันจิโร่และก็กลายเป็นว่าไออิโนสุเกะเนี่ยสนิทกับเนซึโกะมากๆเพราะว่าไอเนซึโกะเนี่ยเป็นคนใจดีไม่เคยด่าไม่เคยต่อว่าเลยถ้าหากว่ามีอะไรก็จะค่อยๆอธิบายให้อิโนสุเกะฟังนั่นก็เลยทำให้อิโนสุเกะเนี่ยพักหลังๆเนี่ยติดสอยห้อยตามเหมือนลูกเลยนะฮะและดูเหมือนว่าเจ้าตัวเนี่ยจะมองเนซึโกะเป็นแม่มีอะไรก็มักที่จะมาเล่าให้ฟังเสมอสิ่งนี้ก็เลยทำให้ทันจิโร่เนี่ยรู้สึกเอ็นดูนะคือเอ็นดูมากแต่กับเซนอิสึเนี่ยน้ำตามันจะไหลเป็นสายเลือด <laughs> คืออิจฉาไงเพราะว่าชอบเนซึโกะแล้วไออิโนสุเกะมาตีซี้อย่างเงี้ยคือมันให้อภัยไม่ได้ทุกๆเดือนนะฮะเนซึโกะเนี่ยจะไปหาคานาโอะแล้วก็อาโออิซึ่งน่าจะมาจากการที่ทันจิโร่เนี่ยต้องไปตรวจร่างกายประจำเดือนบ่อยๆนะฮะเพราะว่าร่างกายมันอ่อนแอนั่นก็เลยทำให้ทันจิโร่เนี่ยได้หวานกับคานาโอะส่วนอิโนสุเกะเนี่ยก็ได้ไปหวานกับอาโออินะฮะแต่ถ้าหากทุกคนถามผมว่าไอ้สองคนเนี้ยมันหวานกันได้ยังไงอ่าเพราะว่าตามปกติเนี่ยอาโออิจะเป็นผู้หญิงที่จริงจังจนเกินไปแล้วก็ยิ้มยากใช่ไหมฮะไอการกระทำแบบไม่คิดหน้าคิดหลังของอิโนสุเกะเนี่ยก็เลยทำให้อาโออิเนี่ยยิ้มได้นะฮะแล้วก็คงจะเป็นเพราะแบบนี้แหละอาโออิก็เลยแบบถูกใจ แล้วก็คงจะเป็นฝ่ายลุกจับกดแล้วก็ปั๊มลูกปั๊มหลานมาจนถึงปัจจุบันก็ตามนั้นเลยฮะตำนานรักที่ฟังดูแล้วมันก็ซาบซึ้งนะสำหรับในด้านนิสัยนะฮะอิโนสุเกะเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยเป็นพวกที่แบบไม่สนหาสนเหวอะไรทั้งนั้นเลยความสุขหนึ่งเดียวของเขาเลยก็คือการได้ประลองกำลังกับสิ่งมีชีวิตต่างๆแถมการได้มาเป็นนักล่าอสูรเนี่ยจริงๆมันคือเรื่องบังเอิญนะฮะถ้าหากไม่ใช่เพราะว่าวันนั้นเนี่ยไอคนที่เข้าสอบคัดเลือกไปโผล่แถวภูเขาอ่ะเออก็คงจะไม่โดนกระทืบแล้วก็โดนแย่งไอ้ดาบไปด้วยน่าสงสารมากเลยป่านนี้อิโนสุเกะนะฮะก็คงจะแบบว่าไอ้เต้นแรงเต้นกาบนภูเขาลูกเดิมอ่ะไม่ได้เจออสูรอะไรทั้งนั้นแหละแต่ในภายหลังนะฮะอิโนสุเกะเนี่ยจะกลายเป็นคนที่ sensitive มากถ้าหากว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนๆเนี่ยก็แบบว่าจะน้ำตานองเลยแต่มันก็เป็นน้ำตาที่ได้จากความอ่อนโยนนะฮะกลายเป็นคนที่ห่วงพวกพ้องมากไอตอนที่กิยูแขนขาดเนี่ยก็บอกให้มูซันเนี่ยชดใช้เลยมึงต่อให้กิยูเดี๋ยวนี้มูซันคงอยากจะบอกว่ากูคงต่อให้ได้หรอกไอ้เหี้ยแต่รวมๆแล้วนะฮะไอ้นิสัยทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลังเนี่ยก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะแต่ถ้าหากอยู่กับทันจิโร่กับเนซึโกะที่คอยชี้แนะก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรงานอดิเรกของอิโนสุเกะก็คือการละเล่นแบบเด็กๆอะไรฮะซึ่งจะเป็นสิ่งที่ทันจิโร่สอนให้ของกินที่ชอบก็คือเทมปุระนะฮะซึ่งน่าจะติดใจมาจากช่วงที่อยู่บ้านดอกฟูจิในด้านความสามารถนะฮะอิโนสุเกะเนี่ยมีร่างกายที่พิเศษกว่าคนอื่นสามารถที่จะถอดข้อต่อของตัวเองได้แบบอิสระเลยแล้วก็กลับมาต่อได้ใหม่หรือว่าโยกย้ายอวัยวะภายในได้ดั่งใจนึกเลยเช่นไอตอนที่โดนกิวทาโร่แทงจากข้างหลังเนี้ยก็สามารถที่จะย้ายหัวใจหลบมาให้โดนได้นอกจากนี้นะฮะตัวของอิโนสุเกะเนี่ยยังมีความสามารถในการต้านพิษได้ระดับหนึ่งเหมือนกับตัวพังพรนะฮะนอกจากนี้สัมผัสผิวของอิโนสุเกะเนี่ยยังมีความเฉียบคมเป็นอย่างมากถ้าหากว่ามีจุดมุ่งร้ายหรือว่ามีคนมาเพ่งมองส่วนไหนก็จะรู้ได้ทันทีว่าเออโดนมองอยู่นะโดยไม่จำเป็นต้องหันไปดูเลยกลับกันนะฮะหากว่ามันไม่มีจิตมุ่งร้ายเงี้ยกะอีแค่แบบคุณยายจากบ้านดอกฟูจิมานั่งข้างๆเนี่ยเจ้าตัวก็ไม่รู้นะฮะซึ่งไอ้สัมผัสกายของอิโนสุเกะเนี่ยจัดได้ว่าไอ้มีความคล้ายคลึงกับไอ้ท่าสังหารเข็มทิศของอากาสะที่มีไว้จับจิตต่อสู้ของอีกฝ่ายเพียงแต่ว่าของอิโนสุเกะเนี่ยมันจะต้องเพ่งไอ้เข็มทิศนั่นมันจะจับ auto เองนะฮะนั่นเลยทำให้การจะลอบทำร้ายอิโนสุเกะเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากลองคิดดูสิฮะว่าไอ้กิวทาโร่ยังลอบแบบจิ้มข้างหลังอ่ะให้โดนหัวใจไม่ได้เลยขนาดว่าตอนนั้นอิโนสุเกะฝีมือห่างกันมากนะฮะถ้าหากว่าเป็นไออิโนสุเกะในช่วงแบบปัจจุบันกลับไปสู้กิวทาโร่เนี่ยผมว่าน่าจะโหดมากเลยแล้วก็ขนาดไอ้น้ำแข็งของโดมะที่ชิโนบุยังติดกับนะฮะแต่อิโนสุเกะเนี่ยกลับสามารถใช้สัมผัสร่างกายตรวจจับอันตรายได้ก่อนที่มันจะเข้ามาถึงตัวซึ่งความสามารถระดับนี้จัดได้ว่าใกล้เคียงกับเสาหลักมากแล้วและความไวของอิโนสุเกะเนี่ยยังทำให้โดมะเนี่ยแทบมองไม่ทันเลยนะฮะซึ่งเอาจริงๆถ้าหากไม่ใช่เพราะว่าโดมะสามารถสร้างร่างแยกได้ก็คงที่จะลำบากกับอิโนสุเกะไม่น้อยเลยสำหรับปราณสัตว์ป่าของอิโนสุเกะจะมีทั้งหมดสิบกระบวนท่าดังนี้กระบวนท่าที่หนึ่งเสียบทะลวงเป็นท่าใช้ดาบสองมือแทงไปยังศัตรู กระบวนท่าที่สองฉีกกระชากเป็นการฟันเป็นรูปกากบาท กระบวนท่าที่สามคมเขี้ยวสังหารเป็นการฟันรูปแบบกรรไกรตัดคอศัตรู กระบวนท่าที่สี่ฉีกกระชากเป็นชิ้นๆก็คล้ายๆกับท่าฉีกกระชากก่อนหน้านะฮะแต่จะเป็นการฟันต่อเนื่อง กระบวนท่าที่ห้าเขี้ยวคลั่งกระโดดหมุนตัวฟันโจมตีเป็นวงกว้าง กระบวนท่าที่หกคมเขี้ยวกัดถึงอ่าอันนี้จะเป็นการใช้ดาบสองมือเนี่ยค่อยๆเลื่อยคอศัตรูแบบรวดเร็วกระบวนท่าที่เจ็ดเปิดประสาทสัมผัสจะเป็นการใช้ผิวหนังรับรู้สิ่งรอบด้านแม้ว่าจะไม่ใช้ตาการฟังเสียงหรือว่าการดมกลิ่นเลยนะฮะกระบวนท่าที่แปดบุกทะลวงฉีกกระชากอันนี้จะเป็นท่าวิ่งบุกทะลวงที่ทิ้งการป้องกันไปจนหมดรวมไว้ที่การโจมตีอย่างเดียวกระบวนท่าที่เก้าคมเขี้ยวยืดคดเคี้ยวถอดกระดูกข้อต่อออกนะฮะสามารถยืดแขนได้แบบลูฟี่เพื่อโจมตีระยะไกลซึ่งเอาจริงๆเนี่ยท่านี้เกือบฆ่าโดมะได้แล้วนะเพียงแต่ว่าความแม่นยำมันต่ำก็เลยทำให้คราวนั้นอ่ะฟันไปโดนตาแทนที่จะโดนคอนะฮะกระบวนท่าที่สิบเขี้ยวลมหมุนใช้ดาบทั้งสองหมุนเป็นใบพัดเพื่อปัดเป่าทุกอย่างจริงๆมันจะยังมีอีกท่าหนึ่งก็คือท่าเขี้ยวบินซึ่งมันเป็นท่าด้นสดนะฮะซึ่งก็จะนับเข้าไปว่าเป็นกระบวนท่าสิบเอ็ดหรือไม่ก็ได้นะฮะแก่นแท้ของปราณสัตว์ป่าก็คือต้องใช้ดาบสองมือนะฮะมีผิวประสาทสัมผัสที่ดีเยี่ยมแล้วก็มีข้อต่อกระดูกที่ยืดหยุ่นนั่นหมายความว่านอกจากอิโนสุเกะแล้วเนี่ยจะหาคนอื่นมาใช้ปราณสัตว์ป่าเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เพราะว่านี่คือปราณ original ของเขาเองมันมีความคล้ายคลึงกับปราณวายุนะฮะดังนั้นถ้าหากว่าใช้เลือกใช้ปราณสัตว์ป่าไปใช้ปราณวายุน่าจะดีกว่าความคิดเห็นของผมที่มีต่ออิโนสุเกะนะฮะคือตั้งแต่ที่ผมเห็นเขาเนี่ยไอ้นิสัยแบบชอบเรียกชื่อคนอื่นผิดๆเนี่ยทุกคนรู้ไหมฮะว่าผมคิดถึงใครนั่นก็คือปู่ชินชินจากโทริโกะนะฮะไอ้นี่ก็สายเรียกชื่อคนผิดเหมือนกันโทมิโคะบ้างแหละโทคิชิบ้างแหละโอ้โหแต่ถ้าหากว่าเป็นคนที่เก่งพอนะฮะปู่แกเนี่ยจะยอมรับแล้วก็จะเรียกชื่อไม่ผิดก็อารมณ์อิโนสุเกะเนี่ยแหละฮะพอหลังๆเริ่มสนิทกันมากเริ่มเรียนรู้ความอ่อนโยนจากผู้อื่นไอการเรียกชื่อผิดๆเนี่ยก็จะเริ่มหายไปเองแหละผมว่ามันเป็นพัฒนาการตัวละครที่เรียบง่ายแต่ว่ามันน่าเอ็นดูนะเพราะว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยที่แต่ก่อนแม่งไม่ได้ตั้งใจจะจำชื่อเราเลยเรียกผิดบ้างถูกบ้างพอคราวนี้มันเรียกชื่อถูกมันก็แบบเออเว้ยเราเป็นคนมีความหมายกับเขาขึ้นมาบ้างแล้วแหละแต่ไม่รู้ว่าความหมายแนวไหนเหมือนกันนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับฮาชิบิระอิโนสุเกะของเราในวันนี้เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีฮะ